สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันอีกครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จาก K.o.o Jo Channel ด้วยนะครับ คุณเคยคิดอยากเปลี่ยนตัวเองกันบ้างไหมครับ หรือมีอะไรที่อยากทำมานาน แต่ไม่ได้ลงมือทำสักทีกันบ้างหรือเปล่า บางครั้งก็อยากเลิกสักทีกับนิสัยแย่ๆของตัวเอง ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู สิบสอง ข้อเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ใน หนึ่ง เดือน ลองทำให้ครบทุกข้อ ไม่แน่นะครับว่าภายใน หนึ่ง เดือนนี้คุณอาจจะกลายเป็นคนใหม่ โดยไม่ทันรู้ตัวเลยก็ได้นะครับ ข้อที่หนึ่ง เขียนชื่นชมคนอื่นแล้วบอกให้เขารู้ จะส่งเป็นอีเมล ข้อความ หรือจดหมายก็ได้ทั้งนั้นครับ คนเรามักจะคิดถึงข้อเสียและเรื่องแย่ๆของคนอื่นก่อนเสมอครับ การทำแบบนี้เป็นโอกาสดีที่จะทำให้คุณได้เปลี่ยนมานึกถึงข้อดีของผู้อื่นบ้าง และยังเป็นการแสดงความใส่ใจได้อีกด้วย ทำแบบนี้ตลอด สามสิบ วัน คุณอาจทำให้ใครหลายๆคนมีความสุขไปทั้งวันก็เป็นได้ครับ ข้อที่สอง คุยกับคนแปลกหน้าวันละหนึ่งคน ถ้าคุณเป็นคนไม่ค่อยเข้าสังคม เพราะไม่กล้าเปิดปากพูดกับใครก่อนแล้วก็ การพูดคุยกับคนแปลกหน้าทุกวันตลอดเดือน ต้องเปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ได้แน่ๆครับ คุณจะได้รู้เลยว่าการพูดคุยกับคนที่เพิ่งรู้จักมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยครับ ข้อที่สาม ถ่ายรูปทุกวัน จะถ่ายรูปแล้วเอาไปติดบนไดอารี่ก็ได้นะครับ จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของตัวเองในแต่ละวัน แถมรูปพวกนี้ยังช่วยให้คุณนึกถึงความทรงจำเก่าๆ ได้ดีไม่แพ้คำบอกเล่าเสียด้วยครับ ข้อที่สี่ ทบทวนความเชื่อของตัวเอง การที่ถามตัวเองว่าทำไมเราถึงเชื่อแบบนั้น ทำแบบนี้ ทำให้เรารู้ว่าเรื่องไหนเป็นแค่อคติของตัวเอง มากกว่าเป็นความเชื่อที่มีเหตุผล จะได้ลดความเชื่อเดิมๆ เพื่อเปิดใจเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ เพิ่มขึ้นครับ ข้อที่ห้า อย่าลืมรักตัวเองทุกวัน คุณพูดได้เต็มปากว่ารักตัวเองหรือเปล่า สังคมที่กดดันทุกวันนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกล้มเหลว โทษตัวเอง สุดท้ายก็พานไม่พอใจในตัวเอง แต่จริงๆแล้ว ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับวิธีคิดของคุณ เริ่มจากการยอมรับข้อดีข้อเสียของตัวเอง และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน จำไว้ว่าไม่มีใครในโลกนี้เพอร์เฟกต์ไปหมดทุกอย่างครับ ข้อที่หก ลองเมนูใหม่ๆทุกวัน นอกจากจะได้เปลี่ยนรสชาติแล้ว การทำแบบนี้ยังอาจช่วยให้คุณได้อาหารจานโปรดเพิ่มขึ้นอีกด้วยครับ คุณอาจจะถูกใจอาหารประเภทสุขภาพสักจาน จนเบื่ออาหารขยะเดิมๆไปเลยก็ได้นะครับ ข้อที่เจ็ด งดเหล้าและยาตลอดเดือน เรียนรู้ที่จะสนุกโดยไม่ต้องพึ่งแอลกอฮอล์ อย่าคิดว่าจะอยู่โดยไม่มีมันไม่ได้ หรือหากคุณลองไม่แตะยาที่กินเป็นประจำ อย่างยานอนหลับสักหนึ่งเดือน ไม่แน่นะครับว่าคุณอาจไม่ต้องพึ่งมันไปอีกตลอดชีวิตเลยก็ได้นะครับ ข้อที่แปด ศึกษาเรื่องที่อยากเรียนทุกวัน ถ้าอยากเรียนอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นเรียนภาษา ทำขนม เขียนโปรแกรม คุณควรจะฝึกทุกวัน จะได้พัฒนาความสามารถของตัวเอง และทำสิ่งที่ชอบไปพร้อมๆกันครับ ข้อที่เก้า อ่านบทความของคนที่ประสบความสำเร็จ คุณเลือกอ่านได้หลายแนวครับ ทั้งคนบันเทิง นักธุรกิจ นักการเมือง หรืออื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย คนเหล่านี้อาจเป็นแรงบันดาลใจและเป็นกำลังใจให้คุณได้รู้ว่า ไม่ว่าใครย่อมต้องผ่านอุปสรรคก่อนจะประสบความสำเร็จกันทั้งนั้นแหละครับ ข้อที่สิบ เลิกทำนิสัยแย่ๆของตัวเองสักข้อ จะเป็นนิสัยเสียข้อไหนก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการขี้เกียจ การติดบุหรี่ หรืออะไรก็แล้วแต่ พยายามงดงดมันตลอดหนึ่งเดือน ไม่แน่ครับ ว่ามันอาจจะทำให้คุณเลิกนิสัยนี้ได้อย่างถาวรเลยก็ได้นะครับ ข้อที่สิบเอ็ด สร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองทุกวัน การทำแบบนี้จะช่วยให้เรามีความมุ่งมั่นและเป้าหมายในชีวิต สามารถเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการปริ้นพวกคำคม หรือประโยคเด็ดๆ ที่คนเคยพูดเอาไว้ มาติดบอร์ดให้เราได้เห็นทุกวัน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจก็ได้นะครับ ข้อที่สิบสอง ทำสิ่งที่ไม่กล้าทำ ความกลัวนี่แหละครับ ที่เป็นตัวขัดขวาง ไม่ให้เราทำในสิ่งที่อยากทำสักที ลองเผชิญหน้ากับสิ่งที่กลัว วันละนิดวันละหน่อย อาจทำให้คุณเอาชนะความกลัวได้สักวันหนึ่งครับ เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆ สิบสอง ข้อเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ใน หนึ่ง เดือน เมื่อคุณได้ดูครบทุกข้อแล้ว ลองนำไปปรับปรุง เปลี่ยนแปลง แก้ไข และปฏิบัติกันดูครับ รับรองได้เลยครับว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนครับ และขอขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีน ดอท เอ็ม ไทย ดอท คอม ด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจ อย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ได้ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ